คุณว่าคุณคือที่สุดของประเทศหรือยังพี่ว่าใช่
เราได้เหรียญมาจากที่เยอรมัน ซึ่งความจริงมันเป็นเหรียญที่แบบทุกคนบนโลกเนี่ยอยากได้ แต่อยู่ดีๆประเทศไทยได้อะ มันมีวันหนึ่งที่เป็นจุดพลิกของชีวิตยูเลย มาม่าเขาเดินไปแล้วมีคนบอกว่าโอ้โหเธอได้กลิ่นไหมมันมีกลิ่นปลาเนาะเชื่อไหมว่าตั้งแต่วันนั้นน่ะมาม่าป๊าป๊าไม่เคยไปส่งยูอีกเลย
มันมีเรื่องของพนักงานกับลูกชิ้น
เด็กไปแอบกินลูกชิ้นเราก็เลยรู้ว่าอ๋อลูกชิ้นของเรามีดี
จากผิวเข้มกลายเป็นผิวขาว
ผิวดีผิวเนียนแบบ
มันคืออะไรในลูกชิ้นที่เราอาจจะนึกไม่ถึง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะครับที่เรียกว่าเป็นร้านเก่าแก่ที่สุดของเยาวราชกี่ปีแล้วนะครับร้านนี้
ก็ประมาณสัก90 ปีค่ะพี่ค่ะ
ตั้งแต่สมัยรุ่น
ตั้งแต่สมัยอากงแล้วก็มาถึงรุ่นมาม่าแล้วก็มาถึงรุ่นยูค่ะ
จะ100 ปีแล้วเหรอ
จะ100 ปีแล้วค่ะ
ลูกชิ้นปลาของเรามีมา100
เยาวราช
ปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะถ้าชื่อลูกชิ้นปลาเยาวราชเนี่ยมีมาจะ100 ปีแล้วค่ะ
ครับ
เลยเป็นตำนานค่ะใช่
ว้าว
จริงๆแล้วป๊าป๊ามาม่าเขาเน้นที่ว่าแบบทำยังไงให้คุณภาพดีแล้วมันเหมือนแบบเหมือนตอนแรกจะขยายยากมากเพราะว่าอย่างปลาที่ใช้อะจะต้องเป็นปลาที่สดขนาดไหนตายใน2 วันแค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว
หมายความว่าตายใน2 วัน
คือหมายถึงว่าปกติปลาทะเลเนี่ยนะเราใช้ปลาทะเลใช่ไหมคะปกติปลาทะเลเนี่ยเวลาที่เราจะทานเนี่ยบางทีเขาก็เหมือนตายมานานแล้วแต่ว่าอันเนี้ยก็คือต้องตายภายใน2 วัน
แล้วต้องทำเป็นลูกชิ้น
ต้องเป็นปลาชนิดนั้นๆแล้วก็ต้องมีปลาตัวเมียเท่าไหร่ปลาตัวผู้เท่าไหร่ยากมากพี่วูดดี้
ภายใน2 วัน ถามไหมถามแม่ไหมว่าทำไมมันต้องซับซ้อน
เขาบอกว่านั่นคือเคล็ดลับของความอร่อยเราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปศึกษาพวกแพพวกปลาพวกทุกอย่างว่าจะไปเอาเรือจากไหนจะไปคอนแทคยังไงอะไรเงี้ยค่ะกว่าที่เราจะเหมือนขยายแล้วก็โตขึ้นได้เงี้ยค่ะพี่
ไอ้ความโตของเราเนี่ยเพราะจริงๆเราอยู่ที่นี่ขายก๋วยเตี๋ยวขายลูกชิ้นขยายแฟรนไชส์ไป มันก็น่าจะเป็นอะไรที่มันดูง่ายเนาะแต่กลับกลายเป็นว่าคุณลงลึกมากเลยอะอะไรในตัวยูที่ทำให้รู้สึกว่าฉันจะต้องลงลึกละเรื่องปลา
ได้
เรื่องข้อมูลเนี่ยอะไรคือแรงผลักดัน
ตอนที่อยู่อังกฤษใช่ป่ะยูก็โอ้โห อยากกินลูกชิ้นที่อร่อยขนาดเนี้ยเราจะหากินได้ที่ไหนอ่ะเหมือนอยากกินลูกชิ้นร้านตัวเองอ่ะแล้วก็แบบเฮ้ยถ้าเราส่งมาที่นี่ได้ก็น่าจะดีนะเราก็คิดว่ามันก็เป็นแรงบันดาลใจเพราะกลับมาโอ้โหมันตั้งแต่เด็กจนถึงโตภาพจำคือคนนั่งกินในตู้โทรศัพท์สมัยก่อนร้านเป็นร้านเล็กๆเนาะคนอยู่บนรถเมล์อ่ะพี่แบบว่าครึ่งรถเมล์อ่ะสมัยก่อนรถมันติดมากเยาวราชครึ่งรถเมล์วิ่งลงมากินมันเป็นปรากฏการณ์ที่เราคิดว่าเฮ้ย มันคืออะไรแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรามีหน้าที่นับลูกชิ้นอย่างเดียวทำไมเรามีหน้าที่ขูดปลา
เออ
ทำไมเราถึงไม่ได้นับตังค์บ้างอะไรเงี้ย
เออ
มาม่าหนูอยากเป็นเจ้าของร้านมาม่ามากหนูอยากรู้ว่ามาม่าได้เงินวันละเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วมาม่าแรงบันดาลใจของมาคือ3
เออ
ชั่วโมงอ่ะก็คือหมดคือมาม่าจะทำงานแค่วันละ3 ชั่วโมงคือป๊าป๊าจะทำงาน3 ชั่วโมงมาม่าทำงาน3 ชั่วโมงป๊าป๊าทำเพื่อผลิตและขายส่งไปทั่วประเทศแล้วก็ส่งแบบว่าส่งออกแล้วแต่
อ่ะ ครับ
แล้วก็หม่าม้าก็จะทำต่อเพราะเสียดายว่าเอาแล้วของที่ฉันเหลือล่ะฉันจะทำยังไงฉันต้องขายให้หมดดังนั้นเนี่ยน้ำซุปเนี่ยมันก็จะมีความเข้มข้นมากเพราะว่าปลามันเยอะมากแล้วก็ในส่วนลูกชิ้นเองมันก็จะมีความสดเพราะว่าเราแบบเหมือนเราทำได้เยอะเราเลือกได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อืม
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรดีเราก็เลยแบบไปวิจัยพอไปวิจัยเสร็จปุ๊บอะค่ะปรากฏว่าในลูกชิ้นมันมีตัวคอลลาเจนเอ๊ะ
อืม ครับ
ตอนนั้นคนยังแทบไม่รู้จักคอลลาเจนเลยนะว่าคอลลาเจนคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่าเราเองก็เลยไปศึกษาอีกแล้วน้ำซุปมีอะไรมี
อืม
bioactive peptide เราก็เลยเริ่มสนุกแล้วก็เริ่มมีการส่งออกไปที่ญี่ปุ่นคนที่ญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็มาขอซื้อหนังปลาเราปัจจุบันนี้พี่วูดดี้จะเห็นว่าทุกสาขาอยู่ไม่มีหนังปลาขาย
เพราะว่า
เขาเหมาเรียบไปทำคอลลาเจนเราก็เลยไม่มีเราก็เลยรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยนะมันน่าจะมีอะไรที่แบบเจ๋งๆแล้วในของวัตถุดิบของเรามันต้องมีอะไรดีแต่นั้นยังเป็นแรงบันดาลใจไม่พอพี่ก็คือแบบคนญี่ปุ่นก็เดินเข้ามาขอจมูกปลาได้ไหมเราก็เฮ้ยอยู่ชอบให้ทำอะไรลำบากลำบากอะไรเงี้ยทำไมต้องทำอะไรลำบากจมูกปลา
อ๋อเหรอ เขาจะเอาจมูกปลาไปทำอะไร
เขาก็จะเอาไปทำแบบว่าพวกเกี่ยวกับอาหารเสริม
เออ
ไป concentrate ไปสกัดยูก็ถามกิโลละเท่าไหร่เขาบอกว่า ถ้า I สกัดออกมาได้นะน่าจะกิโลละแสนกว่า เฮ้ยยูก็คิดเฮ้ย แล้วประเทศไทยซื้อสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่าบอกใช่เราก็เลยคิดว่าอันนี้แหละคือฉันน่ะอยากจะทำฉันอยากจะรู้ลึกแต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาเห็นคุณค่าแล้วทำไมเราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มเข้าสู่วงการงานวิจัยโดยที่เราได้รับทุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ
ครับ เออ NIA
จากนั้นใช่จากนั้นก็เลยเริ่มมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ค่ะ
ก็เลยเป็นเจ้าแม่เรื่องของปลาและคอลลาเจน
<laughs> ใช่ค่ะอีกนิดนึงจะพูดภาษาปลาได้แล้ว
<laughs> ถามก่อนว่าเทคนิคที่ทำให้ร้านยูเนี่ยเป็นแบบเป็นร้านที่เป็น
<laughs> ค่ะ
top ได้มาหลายปีเนี่ย
ค่ะ
มันคืออะไร
จริงๆแล้ว มันเหมือนเป็นเรื่องที่เล็กน้อยแต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับรายละเอียดอะค่ะพออยู่มาป๊ามาม้าบอกว่าพระเจ้าจะอยู่ในทุกรายละเอียดของเรา ยิ่งเรามีรายละเอียดเท่าไหร่ก็คือผลิตภัณฑ์เรามีอยู่แค่5ตัวนะลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งหือกล้วยเผือกทอดหนังปลาโดนขายไปแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วถูกป่ะคะแล้วก็น้ำซุปมีอยู่แค่6 อย่างเนี่ย
เออ แค่นี้ง่ายๆเลย
ทำยังไงก็ได้ให้ดีที่สุดและคงคุณภาพสิ่งที่เรา promise กับลูกค้าไม่ได้ promise ด้วยวาจาแต่ทุกครั้งที่เวลาทานเนี่ยลูกค้าจะรู้ว่ารสเนี้ยเป็นของเราไม่ว่าจะไปปรุงอยู่ที่ไหนก็คือรสเนี้ยเป็นของเราจะไปอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็เป็นของเรา
อืม
มันก็คือเหมือนกับเฮ้ยเวลาเราไปอยู่ที่ไหนอะสมมติไปอยู่ที่อินโด คนบอกเฮ้ยใช่ลูกชิ้นยูหรือเปล่าเราก็เอ้ย ยูรู้ได้ไงอะเก่งนะบอกว่าเนี่ยแหละไอจำได้เราก็เลยอ๋อไอเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยที่มันฝังอยู่ในป๊าป๊ามาม่าเลยทำให้มีความยั่งยืนค่ะ
ครับ แต่สิ่งที่มันเป็นเม็ดเงินก็คือการขายลูกชิ้น
ใช่ค่ะถ้า
ทั่วโลก
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้ไปกี่ประเทศแล้วครับ
ก็มากกว่า13ประเทศค่ะค่ะ
ประเทศที่ขายดีที่สุดคือ
ก็มาเล
เพราะว่า
เพราะว่าเขาเป็นคนคล้ายๆเรากับสิงคโปร์ค่ะ
เออ
แล้วก็ญี่ปุ่นด้วย3 ประเทศค่ะ
เออ และอะไรที่ทำให้ลูกชิ้นเราแซงหน้าลูกชิ้นของเขาเองก็คือคุณภาพของลูกชิ้นเราพอเห็นคุณภาพแบบนี้มันไม่มีเจ้าอื่นที่ฉันอยากจะทำคุณภาพดีกว่ายูไม่มีเหรอ
อาจจะมีก็ได้ค่ะแต่ว่า
ครับ
ยูก็คิดว่าไอ้คำที่เรา promise กับลูกค้าไว้อะมันก็ยังคงอยู่
อืม อืม
แล้วก็มันน่าจะอยู่ในใจของคนมันเหมือนแบบมันเหมือนเราปลูกต้นไม้ในใจคนอะคนจะจำได้แบบตั้งแต่รุ่นอากงจนถึงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืมครอบครัวของเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เงี้ย โอ้มาม่าป๊าป๊าก็ happy ค่ะแต่ว่าก็คือเหมือนเขาวางมือแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกมาม่าทำงาน3ชั่วโมงป๊าป๊าทำงาน3ชั่วโมงนั่นแปลว่าเขากำหนดเวลาเกษียณ
เออ เออ
เขาเกษียณตั้งแต่อายุ50แล้วค่ะ
ครับ
เขาก็ปล่อยให้ลูกๆขึ้นมาทำ
เออ
แล้วเขาก็ไม่สนใจเลยเที่ยวตลอดเวลา
เหรอ
โอ้ไม่สนใจแต่มาม่าเนี่ยก็ยังเข้ามาดูในโรงงานยังมาช่วยโรงงาน1ชั่วโมง
ครับ
ต่อวัน
มันมีเรื่องหนึ่งที่ฟังดูแล้วแบบก็อดขำไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องน่ารักมากและกลายเป็นว่าคุณสามารถต่อยอดได้ก็คือมันมีเรื่องของพนักงาน
อืม
กับลูกชิ้น ยูเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ ก็จริงๆพนักงานอะถ้าพี่เห็นน่ะพนักงานร้านเราเฮ้ยเป็นพนักงานเซตเดิมนะคืออยู่กับเราก็อยู่10ปีแต่ตอนเข้ามาใหม่ๆคือแบบตัวค้ำแบบเฮ้ยแล้วเราก็แบบเฮ้ยอีกวันหนึ่งพี่หนุ่มแฟนยูจำไม่ได้เฮ้ยนี่เป็นพนักงานคนเดียวกันเหรอภายในแบบประมาณสัก
เออ เออ
3-4 เดือน
ครับ
ไม่อยากจะเชื่อหรือว่าเขาไม่โดนแดดแล้วมันเลยทำให้เขาขาวเนียนขนาดนี้เด็กไปแอบกินลูกชิ้นในกะละมังลูกชิ้นเราก็เลยรู้ว่าโอ้ยนางแอบกินกันนะเนี่ยแล้วก็แบบว่าแล้วก็แบบเราก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องมีอย่างที่บอกไงมันเป็นการจุดประกายว่าลูกชิ้นของเรามีดีถึงทำการวิจัยจนถึงตอนนี้นะฮะ
จากผิวเข้มกลายเป็นผิวขาว
ใช่ค่ะหมายถึงว่าเนียนขึ้น <laughs> หลังบ้าน
เพราะว่าแอบไปกินลูกชิ้น แอบไปกินลูกชิ้นหลังบ้านก็แอบกินลูกชิ้นแล้วปรากฏการณ์ว่าผิวขาว
ผิวดีผิวเนียนแบบ
มัน คืออะไรในลูกชิ้นที่เราอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันทำให้มันผิวดีผิวเนียน
ก็ ใช่ ค่ะหนึ่งก็คือตัวโปรตีนสายสั้นๆที่เรียกว่า bioactive peptide สองก็คือตัวคอลลาเจนนั่นเองค่ะแต่ว่าในโปรตีนจากเนื้อปลาเนี่ยถ้าเราสังเกตว่าคนกินปลาตลอดผิวจะสุขภาพดีแล้วนี่เป็นปลาทะเลแล้วเพิ่งตายมา2วัน
เออ อืม เออ
แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันสดอะสดกว่านี้ก็คือแบบว่าปลาก็คือปลาดิ้นได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเขาโชคดีได้กินของดีๆเนี่ยค่ะก็คือเป็นการจุดประกายแบบของอยู่ด้วยค่ะ
เออ ครับ แล้วพอเรารู้เรื่องนี้เราทำยังไงต่อ
ก็ไปวิจัยเลยที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นที่แบบมหาวิทยาลัยเกษตรคือมีอะไรให้วิจัยฉันวิจัยหมดเลยเพราะว่าอยากจะรู้ว่าในหนึ่งหน่วยของลูกชิ้นน่ะเรา
เออ อืม
contain เท่าไหร่แบบไหนน้ำหนักเป็นยังไงความอุ้มน้ำลูกอะไรเงี้ยคืออยากรู้ลึกและรู้จริงแบบเอาให้มันสุดในด้านนั้นไงค่ะ
ครับ เออ คิดว่าในแง่ของลูกชิ้นและเรื่องของปลาและรวมไปถึงเรื่องของสารสกัดต่างๆจากปลาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณว่าคุณคือที่สุดของประเทศหรือยังเพราะว่าพี่ว่าใช่ เพราะว่าไม่มีใครที่อินกับเรื่องนี้มากกว่ายูอีกแล้วเหมือนกับว่าคุณโฟกัสมาก
<laughs> ใช่
ในเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะยูรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราควรจะโฟกัส กับทุกสิ่งอย่างความรู้สึกมันเหมือนที่เราเอาแว่นขยายกับไม้ขีดแล้วส่องลงไปในแสงแดดมันเกิดไฟได้
ครับ ครับ ครับ
ยูเองยังยูอยากให้แบบเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเวลาเราทำอะไรอะเรามีแผนที่แล้วอะทุกคนมีแผนที่ในใจยูอยากให้เหมือนเดินไปให้สุดแล้วก็แบบว่า มีแผนที่แล้วอย่าหยุดเดิน
เออ
เดินไปเลย fail มันเยอะๆอย่าไปสนใจว่ามันจะ
อืมอืม
fail น้อยคือ fail อ่ะคือเรามันมี2อย่างนะเวลาเรา fail อ่ะพี่ fail ที่เรา fail มันจะเจ็บกว่า fail ที่คนอื่นบอกว่าเรา fail
อืม
ถูกป่ะฮะแต่ทีเนี้ยไอ้
อืม
fail ที่เรา fail หรือ fail ที่คนอื่นบอกว่าเรา fail เนี่ยทิ้งมันไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนต้อง fail ก่อน success เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าอิคิไกด้วยความที่ยูชอบค้าขายคนญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆของเขาก็คือการที่เวลาเราเข้าร้านญี่ปุ่นเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าเขาพลิกรองเท้ากลับมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่คนไม่สนใจแต่เขาสนใจเราเองก็เหมือนกันยูอาจจะคิดไม่ถึงพี่วูดดี้อาจจะคิดไม่ถึงเราก็ต่อยอดเป็นธุรกิจใหม่ๆได้ยูก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราแบบมีแผนที่เราลุยเลย แล้วก็อยากจะบอกอะไรกับคนที่ทำธุรกิจ3อย่าอย่ารอห้ามรอเด็ดขาดเพราะถ้ารอแล้วจะไม่ได้ทำและห้ามผัดวันประกันพรุ่ง2นะคะก็คืออย่าให้ความขี้เกียจทำอะไรเราได้อย่างที่3ก็คืออย่าไปสนใจคำพูดคนอื่นจนลืม passion ของตัวเองอดทนและอดกลั้นดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องหาแผนที่ให้เจอค่ะแล้วเราออกเดินทางทุกปัญหามันคือโบนัสในชีวิตปัญหาก็คือจำนวนเงินที่คุณสามารถแบบหมายถึงว่าถ้าเกิดมีปัญหา1ปัญหาก็คือ1เม็ดเงินแต่ถ้ามีปัญหามากหน่อยแล้วแบบเฮ้ยมันดูเยอะอะแล้วถ้ายิ่งคุณแก้ไขปัญหาได้คุณเชื่อไหมว่าเงินมันจะยิ่งเยอะขึ้นตามปัญหาอะไรเงี้ยมันต้องรู้จังหวะว่าแบบเมื่อไหร่ที่ลมพัดแรงอ่ะเราถึงรู้ว่าแบบเราจะสร้างกำแพงเราจะสร้างกังหัน
มาพูดถึงแคลเซียมในตัวปลาหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ยูได้มีโอกาสทำอะไรจากตัวปลาแล้วจนกลายเป็นแคลเซียม
ไอตัวอาหารของยูอะในลูกชิ้นอะมันน่าจะมีอะไรสักอย่างส่วนที่เหลือในลูกชิ้นมันก็ต้องยิ่งแซ่บเสร็จปุ๊บอะค่ะเราก็เลยเอาตัวก้างเนี่ยค่ะตอนนั้นที่ได้รับทุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและโดยการสนับสนุนของหอการค้าไทยเราก็เลยได้รับเป็นเหมือนสิทธิบัตรนะคะของประเทศไทยว่าเราสามารถที่ทำเขาเรียกว่า microcrystalline hydroxyapatite หรือว่าฟอร์มแคลเซียมที่สามารถดูดซึมได้ดีที่สุด
แคลเซียมที่สามารถดูดซึมได้ดีที่สุดมันดียังไง
มันสามารถดูดซึมได้ดีก็คือสามารถใช้ได้นานและนำมาใช้ได้จริงอย่างเงี้ยค่ะเราวิจัยจนถึงขนาดว่าไม่ตกค้างคนอื่นเขาอาจจะแบบกลัวตกค้างคำถามของลูกค้าที่ผู้สูงอายุอะค่ะจะตกค้างไหมไตเราจะเป็นยังไงตับเราจะเป็นยังไงพี่วูดดี้เคยได้ยินใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยค่ะก็คือไม่ตกค้างในระดับของเซลล์อันนี้ก็คือทำให้เราแบบเหมือนได้รางวัลมาด้วยมันดีตรงที่ว่าเวลาเราทาน
อืม
fat หรือว่าเราทานอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องสมมติเรายุกินชอบกินนมหรือชอบกินอะไรก็ต่างๆนานาที่เป็น fat นะมันก็จะไปสะสมเป็นไขมันแต่เวลาที่ดูดซึมได้ดีที่สุดเนี่ยมันหมายถึงว่าดูดซึมและนำมาใช้งานได้
อืม
โดยที่ว่าอย่างแบบสมมติเราทานวิตามินซีเรารู้ว่าวิตามินที่ละลายในน้ำเนี่ยก็คือปัสสาวะออกเลยบางครั้งที่มันเป็นฟอร์มที่มันดูดซึมไม่ค่อยได้ดี
เวลาเราพูดเลยว่า UNC แคลเซียมมันคืออะไรเราบอกว่า
แล้ว UNC แคลเซียมคือแคลเซียมที่สามารถเพิ่มมวลกระดูกได้ไม่ว่าจะในภาวะกระดูกบางแล้วก็กระดูกพรุนค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องของแบบเหมือนข้อต่อต่างๆด้วยค่ะแล้วก็
แล้วพอเขากินไปมันได้ผลลัพธ์อะไรมันมีอะไรไปเกิดขึ้น
มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดไป TC สแกนหรือไปสแกนเนี่ยค่ะมวลกระดูกก็จะแข็งแรงขึ้น ก็คือจะเห็นว่ามีมวลกระดูกแข็งแรงขึ้นใน 6 เดือน อันนี้ก็คือเราทำ clinical trial ร่วมกับทางโรงพยาบาลจุฬานะคะค่อนข้างที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าไปสแกนเลือดอะค่ะก็จะเห็นว่ามีวิตามินดีในค่าเลือดสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราดีใจมากที่มันโผล่มาได้ยังไง
อืม
ในตัวแคลเซียมของเราอะค่ะที่มันไม่นอกจากไม่ตกค้างแล้วมันเพิ่มมวลกระดูกได้แล้วก็วิตามินดีเนี่ยมันคือแบบเวลาที่เราทานแคลเซียมอะมันต้องไปกับวิตามินซีวิตามินดีวิตามินดีเนี่ยมันเหมือนมอไซค์
อืม
แว้นเข้าไปถึงกระดูกเอาแคลเซียมแว้นเข้าไปถึงกระดูกส่วนวิตามินเคที่มันมีอยู่เนี่ยมันเหมือนแบบว่าล็อกไม่ให้มันออกไปไหน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้มวลกระดูกแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีแร่ธาตุที่อยู่ในตัวแคลเซียมของเราอะซึ่งมันเป็นแร่ธาตุที่ฝังลงไปมันไม่ได้เราเอาแร่ธาตุมาใส่เปล่าไม่ใช่มันเป็นแร่ธาตุที่อยู่ใน ingredient ของเราอีก 13 ชนิด เช่นว่าอย่างโบรอนเวลาเราเห็นพืชเงี้ยพืชที่แบบเหมือนผิวไม่แข็งแรงลำต้นไม่แข็งแรงเงี้ยมันสะท้อนไปไม่ได้แค่พืชนะพี่หมายถึงว่าเวลาคนที่อยู่ในประเทศที่ไม่มีโบรอนกระดูกจะไม่แข็งแรงขนาดนั้นเลยนะหมายถึงว่าในดินในพืชอะไม่มีแต่ว่าพอดีว่าโชคดีที่ในตัวแคลเซียมเรามันมีอยู่ในตัวเนื้อตัวของเขา
อืม
แล้วก็มีแร่ธาตุหลาย ๆ อย่างที่มันตรงกับกระดูกมนุษย์ นั่นก็คือทำไมเราถึงใช้เราได้ผลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
สุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยอันนี้คือตัว UNC Calcium
ใช่ค่ะ
ย่อมาจากอะไรฮะ
U Natural Creation ค่ะ
U Natural Creation อันนี้นานยัง
ค่ะ โอ้ยก็ประมาณ 4 ปีที่แล้วค่ะ
เออ
มันมีวันหนึ่งที่เป็นจุดพลิกของชีวิตอยู่เลย คือมาม่าเขาเดินไปแล้วมีคนบอกว่า โอ้โห เธอได้กลิ่นไหมแบบเป็นคุณแม่เพื่อนนะแต่แบบได้กลิ่นไหมแบบมันมีกลิ่นปลาเนาะ เชื่อไหมว่าตั้งแต่วันนั้นน่ะมาม่าป๊าป๊าไม่เคยไปส่งยุ้ยเลย ให้อาโกยุไปส่งยุเลยรู้สึกว่า แล้วเขาถามยูคำหนึ่งว่าแบบเฮ้ยยูรู้สึกยังไงที่แบบเหมือนมีแบบพอดีเราเรียนโรงเรียนแบบเหมือนเอกชนอะไรก็ว่ายูรู้สึกยังไงที่แบบมีพ่อแม่เป็นคนแบบเหมือนขายลูกชิ้นอะไรเงี้ยยูรู้สึกยูบอกมาม่าเลย จับมือแล้วบอกมาม่าเลยว่า มาม่ารู้ปะว่าหนูภูมิใจที่สุดเลย ที่มีป๊าป๊ามาม่าแล้วหนูก็จะทำให้แบบเหมือนสิ่งที่มาม่าทำอยู่ให้มันเป็นแบบโลกรู้ว่ามาม่าทำได้ดีมากอะไรเงี้ยแล้วยูก็ทำจนถึงตอนนี้ค่ะ
ก็เราอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเจ้าแม่ล่ารางวัลนะครับได้รางวัลมาเพียบเลยครับตอนนี้มีกี่รางวัลแล้วครับที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ จริงๆตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก27รางวัลที่แบบว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยไป
เออ เออ
แล้วเราก็ไปก็เหมือนเรารู้อยู่ในใจว่าเราอะสามารถที่จะเป็นที่เท่านี้นะแต่ว่าตอนนั้นนะเราแค่อยากเป็นสถิติพี่ก็รู้ว่ายูบ้าผู้สถิติจะตายไม่งั้นยูไม่เอา
อืม
Guinness World มา
เออเออเออ
ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยยูก็แบบว่ายูแค่อยากรู้ว่ายูจะเอาชนะสถิตินั้นได้หรือไม่เวลายูทำพอเรามาทำเดี๋ยวนี้มันเหมือนความคิดเราอะมันเปลี่ยนไปตอนที่ว่าเราไม่คิดว่าเราอยากจะแค่เอาชนะเราได้เหรียญแล้วเราอยากเอาชนะใจตัวเองเราอยากรู้ว่าเราทำได้ถึงสุดไหมอะไรเงี้ยสุดกว่านี้จะทำได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็คือสิ่งที่ยูคิดไว้ไอ้27เหรียญนะจะบอกว่าปีที่แล้วอะโอ้โหพี่ภาคภูมิใจมากเพราะว่าเราอะได้เหรียญมาจากที่เยอรมัน ซึ่งความจริงมันเป็นเหรียญที่แบบเขาเรียกว่าทุกคนบนโลกเนี่ยอยากได้ แต่อยู่ดีๆประเทศไทยได้อ่ะพี่ feel มันแบบ ตอนที่ชักธงขึ้นไปนะพี่
เป็นความภาคภูมิใจใช่ไหม
โอ้โห มันเป็นที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่า the best green invention award สำหรับเป็นแบบเป็น world competition เลยอะแล้วจริงๆ เยอรมันเนี่ยหนูว่าเขางงนะอ้าปากค้างว่าประเทศไทยได้อะเพราะว่าเวลาเราไปแข่งที่เยอรมันทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเยอรมันน่ะคือความสุด
อืม
แล้วทีเนี้ยคือเราได้ยังไง
อันนี้คือรางวัลอะไรครับยู
รางวัลเป็นเหมือนเป็น Green Invention คือรางวัลที่เกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม
คือการที่เราดูดซึมได้ระดับของเซลล์ เราไม่เหลือสารตกค้าง แล้วก็น้ำของเราอะค่ะ น้ำที่ออกจากโรงงานคือ เราสามารถให้ปลาอาศัยอยู่ได้
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกเฮ้ย Amazing ว่ะ แล้วเขาถามว่าแล้วต่อไปน้ำของคุณจะทำอะไรได้ซักผ้า
อืม
เออแล้วเขาเลยตกใจเฮ้ยจริงหรือเปล่าเอาผลน้ำมาตรวจดิอะไรเงี้ยเราก็เลยส่งผลน้ำมาตรวจแล้วเขาบอกเฮ้ยบ้าไปแล้วคือน้ำในโรงงานคนปกติเขาต้องเททิ้งอะไรเงี้ย
เออเออ เออแล้วเป็นยังไงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคนที่ได้กินเขาว่ายังไงบ้าง
โอ้โหหนูก็แบบว่าตอนนี้ก็คือเรามีทุนวิจัยต่อไปเรื่อยๆค่ะจากการที่เราเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งตอนนี้เราได้ทุนจากที่สิงคโปร์ปีละ1 ล้านเหรียญเซียนใช่
ฮะ 1 ล้านเหรียญ
ใช่ค่ะต่อ
45 ล้าน
25 ล้าน
25 ล้าน
26 ล้าน27 ล้านแล้วแต่
เออเอออืม
นะคะ
สูงมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็สิ่งที่บอกว่าเมืองไทยเรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยค่ะเราก็จนมีบริษัทที่สิงคโปร์ส่งออกแล้วก็ทำแบบว่าทำในส่วนของการแพทย์แล้วค่ะไปตรงนู้นก็จะไปอยู่ในเรื่องของการแพทย์มากกว่า
เออ ครับ อืม
ค่ะก็จะเป็นมุมมองของการที่เหมือนเป็นสารที่สามารถทดแทนกระดูกได้ไงค่ะไป
ครับ
feeling แบบนั้น
ในการทำการตลาดล่ะ UNC เนี่ยเราทำการตลาดยังไงภายในประเทศต่างประเทศหรือว่าเป็นยังไงตอนนี้
ค่ะ ก็คือทำการตลาดจริงๆเรามีตลาดที่เป็นต่างประเทศก็ค่อนข้างเหมือนกับเรามีลูกชิ้นน่ะมันเหมือนเราได้นิสงส์จากลูกชิ้นเนาะ
เออเออ
เรามี contact ลูกชิ้นอันไหนเราก็จะมีส่ง UNC ที่นั่น
อ๋อประกบไปเลย
ใช่ประกบไปเลยเพราะเขาก็สนใจเราอยู่แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวตลาดไหนที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้ที่ฮอตมากสำหรับ
ค่ะก็ไปเรื่อยๆจริง
UNC
อินโด
ประชากรเยอะมากนะอินโดเชื่อว่าคงมีFacebook หรือว่ามีเพจหรืออะไรตอนนี้ใช้เพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook อะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือยูก็ใช้ @unc.health หมดเลยทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ Line ก็เป็น
ครับ Line
@unc.health ค่ะ
เออนะครับ
ค่ะหรือว่าจะติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้ด้วย
วันนี้มาคุยกับคุณเนี่ยมันเหมือนประจวบเหมาะมากเพราะว่าแม่พี่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องกระดูกอย่างหนักมาก
ค่ะ
พรุน ต้องซ่อมแซมพี่เองก็กังวลเรื่องนี้แต่พอมาคุยเรื่องนี้พี่ก็รู้สึกว่าจบแล้ว
พี่เรารู้ไหมว่ากระดูกพรุนอันตรายอันตรายมาก
พี่ สิ่งที่จะตามมาคืออะไร
คือเขาต้องระวังมากพี่ต้อง take care แม่ห้ามล้มเด็ดขาด
ลมมาจบเนาะ
ล้มแล้วตรงกระดูกสะโพกอะค่ะสำคัญมาก
ตอนนี้พี่เป็นห่วงมากและพี่ เห็นผู้ใหญ่หลายคน พอล้มแล้วเนี่ยมัน มันซ่อมยากมากเลยอะ
อืม
ถ้ากระดูกไม่แข็งแรงนี่คือจบเลยอะตอนนี้เขากำลังเสริมสร้างกล้ามเนื้อแต่กระดูกนี่แหละมันต้องฟื้นฟูต่อไปก็จบ UNC ต้องมาช่วยแล้วล่ะเพราะว่าพี่ไว้ใจคุณพี่ไม่รู้จะไปถามใครแล้วตอนนี้เพราะว่าเรารู้จักกันมานานมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่พี่ถามหนูได้เลยเพราะว่าหนูเป็นคนพูดตรงอย่างบาง product บางตัวเด็กก็ถามหนูนะว่าแบบเฮ้ยเจ๊ ทำไมอยู่ดีเจ๊อยากเลิกขายบอกเออขี้เกียจขายแล้วมันไม่ล้ำ
<laughs> ไม่มีบางอันนะที่ทำแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่น่าจะได้ผลลัพธ์ฉันไม่ทำดีกว่า
อุ้ยถ้าบางอันไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ทำเลยจ้ะ
เออ
ไม่รู้จะทำทำไมแบบว่าไม่รู้เราคนอย่างพวกเราอ่ะมันแบบทำทำไมถ้าไม่ได้ผลลัพธ์มันทำไปมันเสียเวลาหมายถึงว่าไม่ได้ผลลัพธ์ในไม่ใช่มุมของการค้านะแต่ไม่ได้ผลลัพธ์ในมุมของคนทานหมายถึงว่ามันไม่มีประโยชน์ในนั้นทุกอันก็คือเหมือนทำไมถึงได้เหรียญเยอะ
เออ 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 อ่า ครับ
ไม่ใช่อะไรพอส่งไปปุ๊บอย่างเป็นเราเป็นตัวแทนประเทศไทยฮะเวลาเราไปเขาเลยบอกเฮ้ยเอา
อ่า
product อื่นอะไปด้วย you ก็เออก็ดีดีเราจะได้รู้ว่าของเราอะเป็นที่สุดของโลกไหมถ้าเป็นที่สุดเราถึงขายถ้าไม่เป็นที่สุดเราก็ไม่ขายแล้วทุกคนบอกว่าทำไมต้องทำขนาดนั้นแสดงว่าใน1ปีเนี่ยจะออก
อืมอืม เออ
product ได้น้อยมากที่บอกเออเพราะว่าถ้ามันไม่เจ๋งก็ขี้เกียจออกหรือบางทีถ้า
เออ
คือแม้มันเจ๋งแล้วเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันล้ำกว่านั้นอะเรา
อืมสุดยอดมาก
อยากให้คนกินแบบดีอะ
อ่ะงั้นขอ UNC Calcium ให้พี่กับที่บ้าน
จัดไปค่ะ
สองขอกอดแน่นๆขอกอดแน่นๆยินดีด้วยกับทุกความสำเร็จนะคุณคือเพื่อนแท้ของพี่นานๆเจอกันทีเจอกันทีไรก็แบบว่ามีพลังทุกที
โอ้ยพี่นั่นแหละทำให้หนูมีพลัง
และถ่ายเสร็จตอนนี้เราต้องลงไปกินยูลูกชิ้นปลา ที่อร่อยที่สุดนี่อะไรคะ
นี่ไง UNC เห็นไหม packaging
เอามาเลย
ดูสิ packaging ก็คือความพี่วูดดี้กับยูผสมกันนั่นคือ packaging ของเรา
เก๋มากเลยยู UNC มี plus ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
Open your miracle นี่ Calcium Plus และนี่คือ
นี่เหมือนกันแต่ว่าเราเป็นคนเรื่องเยอะเรารู้สึกว่าแพ็กเกจนั้นก็ดีแพ็กเกจนี้ก็ดี แต่แพ็กเกจเนี้ยมันรักโลก
อ๋อเหรอ
มันรักโลกมันปลูกต้นไม้ได้ต่อ
จริงเหรอ
ใช่
น่ารัก
ความยุความเยอะ
ความยุสวยมากเลยอ่ะการออกแบบ
ค่ะ
มีหน้าเลยถึงไปแบบนานาชาติได้เลยอ่ะมีภาษาญี่ปุ่นด้วย
ใช่เราส่งออกญี่ปุ่น
แล้วคนญี่ปุ่น feedback ว่ายังไงบ้าง
โอ้โหเขาก็เอาเราไป raw material เลยค่ะเราถึงขาดตลาด
หมายความว่าอะไร
หมายถึงว่าปกติเรารับคอลลาเจนจากเขา
เออ
มาทำตีแบรนด์แต่เราส่งแคลเซียมให้เขาไปตีแบรนด์
<laughs> กลับกัน
กลับกันซึ่งมันก็แบบอย่างที่พี่บอกกันว่าถ้าคนไทยคิดแบบนี้มันจะเจ๋งมากนะ
วัยรุ่นมีปัญหาเรื่องกระดูกด้วยไหม
ก็ตั้งแต่ออกกำลังกายค่ะจริงๆตั้งแต่1ขวบจนถึง30ขวบอ่ะมันเป็นเวลาที่เรากระดูกอ่ะมันจะเป็น2อย่างคือสร้างกับทำลาย1ขวบถึง30เหมือนกระปุกออมสินนะยิ่งกินก็ยิ่งแข็งแรง1ถึง30นะคนถึงบอกว่าเวลากินให้กินนมกินอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยเพื่อสร้างเสริมกระดูกให้แข็งแรงแต่ทีเนี้ยค่ะพอหลังจาก30ไปอ่ะเขาจะทำลายมากกว่าสร้างสิ่งที่เราเห็นได้ชัดว่าเวลาที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องนีดแคลเซียมแล้ว1เตี้ยลง
อืม
สองคือเอ้ยอย่างที่บอกทรายเดินขึ้นบันไดไม่ไหวเสียงดังก๊อบแก๊บนะคะสามก็เริ่มมีอาการเอางี้ง่ายๆเล็บหักง่ายหรือเปล่า
อืม อืม
ตอนที่แบบว่าติดกระดุม
อืม
ฟันเนี่ยมาก่อนเลยพอ40เนี่ยพอฟันหรือว่า30กว่าฟันไปเนี่ยเฮ้ยต้องกินแคลเซียมอ่ะ
เออ
ต้องกินแคลเซียมแล้วต้องดูแลตัวเองแล้วก็เลยเป็นสิ่งที่แบบมันเหมือนอยู่ใกล้แต่มันก็อยู่ไกลตัวเพราะว่าเวลาเราไปไหนอะสิ่งที่เราถ่ายรูปคือหน้าเราแต่สิ่งที่พาเราไปคือกระดูกเรา
เออ
แล้วก็ทั้งตัวเราแล้วสิ่งที่ทำให้เราอ่ะมันทุกคนอาจจะไม่รู้ค่ะว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นปัญหาสาธารณสุขของโลกอ่ะ
WHO เนาะ
คืออันดับแรกอะค่ะก็คือหลอดเลือดและหัวใจอันดับที่2ก็คือโรคกระดูก
อืม
นั่นคือเป็นปัญหาอันดับแบบ2ของโลกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ passion ที่ยูคิดเอาไว้มันเหมือนดูใหญ่มากเหมือนดูบ้ามากถ้าพี่วูดดี้แบบหลังไมค์พี่วูดดี้ถามยูว่ายูจะเป็นยังไงต่อพี่วูดดี้บอกว่าแกบ้าไปแล้วยูอะไรเงี้ยคือแบบว่า
นั่นคือคำถามต่อไป
ว้าย
แล้วหลังจากนี้นะบทบาทแม่ค้าขายลูกชิ้นที่เยาวราชจบไปละวันนี้การขายแคลเซียมการแปรรูปของปลา
ก็ยัง
ก็ระเบิดระเบ้อแล้วเนาะรางวัลมากมาย
ค่ะ
บทบาทต่อไปในอนาคต
ค่ะก็คือยูว่ามองว่าจริงๆอ่ะคือปัญหาอย่างที่เราบอกว่าอันดับหนึ่งคือโรคหัวใจและหลอดเลือดอันดับสองคือกระดูก ยูไม่รู้นะว่าใครจะว่ายังไงแต่ยูว่าอยากแบบแรง passion ของยูเองอ่ะยูอยากทำให้เหมือนโรคกระดูกอ่ะมันเหมือนเป็นโรคที่แบบเหมือนอยู่ท้ายๆอ่ะ
อืม
ของโลกใบนี้ถ้ายูทำได้อ่ะเราคิดเป้าหมายอันนี้ไว้ตลอดเพื่อให้มันมีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือน
อืม
milestone ในการเดินทางของเราว่าอยากให้คนไทยอ่ะเหมือนมีกระดูกและฟันที่แข็งแรง
ครับ
แล้วก็แบบเหมือนแบบว่าถ้าคนอายุมากก็จะเวลาไปไหนกับพ่อแม่แบบแล้วพ่อแม่เดินไปได้อะเขาอยากไปเที่ยวกับเรา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งนี้ก็คือคิดเล็กๆแค่นี้แล้วก็มันก็ค่อยๆแบบค่อยๆคิดค่อยๆเก็บ milestone ไปเรื่อยๆ
อืม
จนกระทั่งแบบว่าเนี่ยค่ะก็คือคิดเป้าหมายว่าถ้าเราทำได้มันก็จะดีนะ
พี่ตื่นเต้นมากเลยว่าอีกไม่กี่ปีเรามาเจอกันมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเนาะ
เฮ้ยพี่ต้องเป็น พิธีกรให้หนูนะ <laughs> ในอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้น
ได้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  รู้ไหมว่าตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะสิ่งที่พี่อยากทำมากที่สุดคิดว่าคืออะไร
ค่ะ ไม่รู้ <laughs> อยากกินยูลูกชิ้นปลา
ใช่ <laughs> เนี่ยต้องบอกทุกคนว่าก่อนมาถ่ายก็เดินผ่านร้านข้างล่างแล้วก็แบบโอ้ยคิดถึงมากเลยไม่ได้กินยูลูกชิ้นปลามานานมากหลายเดือน
พี่ไม่โทรหาหนูอ่ะ
ก็สั่งไงแต่พี่ไม่บอกเราพี่สั่งเองพี่สั่งเยอะมากแล้วยูไม่รู้ว่าพี่สั่งเพราะว่าเวลาพี่กินลูกชิ้นปลาที่บ้านพี่ก็กินแต่แบรนด์ของยูพี่ไม่กินของที่ไหน
ทำไมว่ามีคนคิดถึงพี่ ค่ะ
มันก็พี่กินอยู่แล้วแต่ว่าแค่เมื่อกี้เดินผ่านมาแล้วก็แบบท้องก็ร้อง
ขอบคุณค่ะ
เจอหน้าทีไรนะพี่ต้องกินลูกชิ้นตลอด
ลูกชิ้นปลาไร้ผงชูรส
ที่สุด